ย้อนคำพูดหมอปลาย เคยแนะนำโอปอลก่อนสวมชุดประจำชาติ ขนลุกเคยพูดแบบนี้ จากที่เห็นกันว่าโอปอล สุชาตา มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ เดินทางไปชิงมง มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ณ ประเทศเม็กซิโก โดยอวดโฉมรอบชุดประจำชาติ สยามมานุสตรี แต่ทว่าช่วงที่โอปอลกำลังเดินบนเวที ชฎาที่อยู่บนศีรษะเธอก็หลุดลงมา และแตกทันที แต่เธอมืออาชีพมากไม่ตื่นตระหนก เธอนิ่งและทำหน้าที่ต่อได้อย่างเพอร์เฟกต์จนทุกคนชื่นชม ทั้งนี้หากย้อนไป สิบห้า ตุลาคม หกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หมอปลายอัดคลิปถ่ายทำรายการ ปอกระซิบ อี พี สาม พูดถึงชุดประจำชาติไว้ว่า รอบนี้ชุดประจำชาติ อย่าเอาชฎา ชุดประจำชาติ มาชฎา เมื่อหนิงปณิตาเปิดชุดให้ดูหมอปลายบอกว่าถ้าใช้ชุดนี้บวงสรวงก่อนเอาชุดขึ้นเครื่อง ก่อนใส่เอาชุดบวงสรวงอีกรอบนึงนะคะ จำเป็นต้องบวงสรวงแบบจุดธูปนะคะ ใช้ธูป สามสิบเก้า ดอกนะคะ จะช่วยให้พลังของชุดดีขึ้นค่ะ